วิธีทำเสียงแองกี้มันชิ ตัวอย่าง ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่า พิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปที่อันแรกเลย มันก็จะขึ้นแบบนี้ ต่อไปก็คือปรับ โอเค เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จบ